สงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพญี่ปุ่นเข้ายึดพื้นที่ในจังหวัดกาญจนบุรี ด้วยเหตุผลด้านยุทธศาสตร์ทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญ ทั้งภูเขาสลับซับซ้อน แม่น้ำสายใหญ่ และดงป่าที่สามารถใช้ลำเลียงยุทโธปกรณ์ได้โดยที่ศัตรูไม่อาจตรวจพบ บ้านเขากระโจม หมู่บ้านเล็กๆ ริมลำห้วย ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากชายแดนพม่า ถูกเลือกให้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดเส้นทางลำเลียงสู่ภูเขาลึก กองทัพญี่ปุ่นนำเชลยศึกจำนวนหนึ่ง พร้อมทั้งบีบบังคับคนไทยในพื้นที่ให้ทำงานภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวด หนึ่งในนั้นคือ ตาเพ็ง พรานเฒ่าผู้รู้จักผืนป่าในกาญจนบุรีดีพอควร แต่แม้เขาจะเชี่ยวชาญการเดินป่า หากแต่ป่าด้านใน พื้นที่ที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ผาหลอน เขาไม่เคยย่างกรายเข้าไปแม้แต่ครั้งเดียว ผาหลอนเป็นผืนป่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในยามค่ำคืน ว่ากันว่าในนั้นเคยมีค่ายเก่าของกบฏอั้งยี่ มีศาลผีเร้นลับ และล่องรอยของการบูชายัญที่ไม่มีใครกล้ายืนยัน ตำนานเล่าต่อกันมาว่า มีเสือสมิงที่แฝงตัวในร่างมนุษย์ อาศัยกินวิญญาณคนที่หลงเข้าไปในดินแดนของมัน ทหารญี่ปุ่น ยี่สิบ นาย พร้อมเชลยศึก หก คน และตาเพ็งในฐานะผู้นำทาง เริ่มการเดินเท้าผ่าดงลึก บ่ายหน้าสู่เส้นทางใหม่ที่ไม่มีใครรู้ว่า มีอะไรอยู่ข้างหน้า วันแรกยังเป็นป่าที่พอเดินได้ ตาเพ็งรู้ดีว่าจะต้องพักแรมทุกค่ำคืน เพื่อให้คนและเชลยศึกพักฟื้นแรง ก่อนเดินต่อในเช้าวันถัดไป ทหารญี่ปุ่นจัดเวรยามเข้มงวด ขณะเดียวกันก็ไม่กล้าก่อกองไฟ เพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามที่อาจยังหลงเหลืออยู่ตรวจพบ ในคืนที่สอง ขณะที่ตาเพ็งนอนอยู่บนห้างไม้ ใบหูพรานเฒ่าก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินผ่านใต้ต้นไม้ เขาชะโงกมองลงไป เห็นทหารคนหนึ่งเดินตรงเข้าแนวป่าทึบไร้ทิศทาง ก่อนจะหายลับไปกับความมืด รุ่งเช้า ทหารญี่ปุ่นหายไปหนึ่งคน ไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ไม่มีแม้แต่รอยเท้าหรืออาวุธตกอยู่ คืนที่สาม อีกคนหายไป คืนที่สี่ หายอีก จนคืนที่ห้า ทหารที่เหลือเริ่มตื่นตระหนก